บี จี Goal ในวันนี้นำท่านผู้ชมมาชมไฮไลท์การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกครับนัดซูเปอร์บิ๊กแมตช์ครับที่สนาม เอส ซี จี Stadium บางกอกกล๊าส เอฟ ซี มีคิวยกพลออกมาเยือนกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับนี่เป็นภาพบรรยากาศของนักเตะบางกอกกล๊าส เอฟ ซี ครับ ลงจากรถบัสครับเพื่อเตรียมลงแข่งขันเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์ในนัดนี้ ต้องบอกว่าภาพนี้ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆครับ แฟนบอลกว่า สองพัน คนครับยกพลมาจากรังสิตครับเพื่อมาให้กำลังใจทีมบางกอกกล๊าส เอฟ ซี ในวันนี้ครับ เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรี บางกอกกล๊าส เอฟ ซี ต้องการเก็บสามแต้มครับเพื่อกลับมาลุ้นแชมป์ต่อไปในฤดูกาลนี้ ลีซอร์เทียเทพวิโนไทยครับทักทายกับดัสกรทองเหลาครับเพื่อนซีครับ รวมไปถึงเกมนี้ครับเป็นการดวลกันของสองแข้งชาวมาซิโดเนียครับดาโก้ทาเซฟกี้ของบางกอกกล๊าส เอฟ ซี รวมไปถึงมาริโอยูรอฟสกี้ครับของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับ ผู้ตัดสินในวันนี้ครับได้แก่สุเมธสายแววครับ เริ่มเกมในครึ่งเวลาแรกครับ บางกอกกล๊าส เอฟ ซี บุกทันทีและลูกมงของชาตรีฉิมทะเลลูกนี้ครับ บอลลึกไปถึงลีซอหวดด้วยซ้ายแต่ว่าบอลหลุดกรอบออกไปครับ มาริโอยูรอฟสกี้ได้แทงบอลให้ธีรศิลป์แดงดาหลุดไปแต่ว่าบอลถากเสาไปครับ แลกกันคนละหมัดเลยครับเกมนี้ ต้องการสามคะแนนทั้งคู่ครับมาริโอยูรอฟสกี้เตะลูกเตะมุมไปหน้าประตูแต่ว่าบอลลึกไปชนคานครับ นี่กะหลอกยิงเลยครับมาริโอยูรอฟสกี้ สุริยาสิงห์งุ้ยครับได้เติมเกมรุกมาฝั่งซ้ายแต่โห เยี่ยวตัววอลเล่ของมาริโอยูรอฟสกี้ก็ข้ามคานไปไกลเลยครับ บีจีมุมว่างฟาเวียนได้หยอดมาหน้าประตูแล้วก็มงตุงตะข่ายไปเลยครับชาตรีฉิมทะเลครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ บางกอกกล๊าส เอฟ ซี บุกมานำ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับ โอบรรจงเปิดจากมุมขวาครับเปิดมาหน้าประตูแล้วมงย้อนอย่างนี้ครับกวินธรรมสัจจานันท์ต่อให้มีปีกก็บินไม่ถึงครับ นาทีที่ยี่สิบห้าครับชาตรีฉิมทะเลครับ ออกสตาร์ทได้ดีครับสะใจครับสาวกเดอะระบิดครับ ผลกันมาเรียกได้ว่าเหมือนเล่นในบ้านเลยครับ บุกอย่างต่อเนื่องครับ บี จี ดาโกทาเซฟกี้ไหลให้ฟาเวียนยิงโอ้โหน่าผิดหวังจริงครับจังหวะนี้ ยิงออกไปไกลเลยครับ ได้ลุ้นบ้างครับเมืองทองดัสกรเปิดไปหน้าประตูแต่ว่านฤทวีกุลครับ ยังไม่พลาดครับ หลอกยิงที่เสาแรกครับแต่ว่าดูลูกยิงไกลของมาเรโอยูลอฟกี้แต่ว่านฤทวีกุลครับ ไม่พลาดครับยังปัดทิ้งออกหลังไปได้ แต่ว่าลูกเตะมุมครับ ชนเสาครับโอ้โหลูกโหม่งของทศพลลาเทศครับ เกือบไปแล้วครับบางกอกกลาส โอ้โห เหนื่อยแล้วครับนฤทวีกุลโดนชุดใหญ่นะครับ ยังทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมครับจอมหนึบของบางกอกกลาส โอ้แต่ว่าจังหวะนี้ครับธีรเทพวิโนไทยไปอัด ทิติพันธ์พ่วงจันทร์แล้วก็สุเมธสายแววครับ ให้ใบเหลืองที่สองแล้วก็เป็นใบแดงฮะ โอ้โหบางกอกกลาส เอฟ ซี เหลือผู้เล่นเพียงแค่สิบคนครับในช่วงท้ายครึ่งแรกครับ จากลูกเตะมุมของมาเร็วครับทศพลลาเทศมงไปโดนนฤทวีกุลจังหวะแรกแล้วก็เป็นคิมดองจินครับมงตุงตะข่ายไปเลยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนี่ทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งแรกนี่สามนาทีครับแต่ผู้ตัดสินนี่ทดมาเกือบจะห้านาทีเลยฮะ โอ้โหเมน่าครับบล็อกไม่ทันครับ ตามตีเสมอได้แล้วครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับนาทีที่สี่สิบห้าบวกสามครับ หมดครึ่งแรกครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับเสมอกับบางกอกกลาส เอฟ ซี อยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เป็นครึ่งแรกที่เปลี่ยนไปด้วยคุณภาพแต่ว่าครึ่งหลังครับเจโบสรอยฮะ ได้ยิงแต่ว่าบอลยังไปตรงตัวนฤทธิ์ทวีกุล บุกอย่างต่อเนื่องธีรศิลป์แดงดาครับกระดกมาให้เจโบทรอยยิงโอ้โหเรียบร้อยเลยครับสองประตูต่อหนึ่งครับ แซงนำไปแล้วครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับโอ้ สิบคนนี้ต้านไม่อยู่ครับหลุดมายิงสวนตัวนฤทธิ์ทวีกุลตรงตาข่ายไปเลยครับ นาทีที่หกสิบสี่ครับยันไม่อยู่ครับบางกลาส เท่านั้นยังไม่พอครับบุกจากต่อเนื่องธีรศิลป์แดงดาได้ยิงไปฉลับโมนิวะออกหลังเลยครับ นำแล้วโอ้โหเหมือนได้ใจครับ เอส ซี จี เมืองทองนี่ บี จี ก็ไม่ถอดใจง่ายครับพยายามจะตีเสมอโมนิวะยิงโอ้โหแต่ว่าบอลไป ชนเสาครับโอ้โห พลาดโอกาสได้ประตู สุภเสกเปิดมาองอาจยิงโอ้ต่อโอ้แต่บอลไปตรงตัวของคางกวินธรรมสัจจานันท์แล้วก็ผู้ตัดสินครับสุเมธสายแววเป่าหมดเวลาเก้าสิบนาทีครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับ เอาชนะบางกอกกลาส เอฟ ซี ไปสองประตูต่อหนึ่งครับ
ก็วันนี้เราเสียผู้เล่น สิบ คนเร็วไปนะครับผมทำให้ เกมรุกขาดประสิทธิภาพไปนะครับทำให้เราต้อง เน้นเกมรับมากขึ้นก็วันนี้ ก็ชมต้องชมผู้เล่นเราด้วยนะครับที่วันนี้มีวินัยได้ดีนะครับผมก็เล่น สิบเอ็ด คนกับเมืองทองได้ขนาดนี้นะครับผมก็ ต้องปรับปรุงในเรื่องของสภาพจิตใจของผู้เล่นด้วยนะครับผม การการปรับปรุงการเล่นนอกบ้านเป็นสิ่งที่ บี จี จะต้องปรับปรุงมากกว่านี้นะครับ ก็ ต้องไปปรับปรุงครับผม ก็ เป็นดุลพินิจของกรรมการด้วยนะฮะแต่วันนี้ผม ซีเรียสกับกรรมการมากนะครับผมที่ เน้นในเรื่องของการฟาวล์มากจังหวะเกินไปนะครับ การฟาวล์ครั้งแรกเนี่ยเป็นใบเหลืองโดยไม่จำเป็นเลยเนี่ยบางทีเป็นสิ่งที่เราจะต้องกังวลด้วยนะครับผม นั้นกับ บี จี เนี่ย ที่จริงเนี่ยผมผมวางแท็กติกเนี่ยมาเล่นมากแต่เพิ่มแท็กติกที่เล่นกับเมืองทองก็คือการ เสียใบเหลืองที่สองเนี่ยควรจะเน้นมากๆสำหรับทีม นั้นก็สิ่งที่จะเน้นก็คือเรื่องของการ ผมไม่อยากไปโทษกับกรรมการนะครับนั้นการตัดสินใจต่างๆไม่ว่าจะเป็นกรรมการเนี่ยต้อง มีรัดกุมมากกว่านี้นะครับ นั้นแท็กติกเกมใหญ่เนี่ยก็ขอให้มัน มัน ตัดสินใจด้วยความเที่ยงตรงนิดนึงนะครับสำหรับกรรมการนะครับผมไม่ใช่ว่าไปโทษกรรมการนะครับผม ก็ ทีมผมด้วยนะครับบางทีในเรื่องของสภาพจิตใจที่ รับไม่ได้ตรงนี้นะครับทำให้เสียใบเหลืองที่สองไป ก็ต้องแก้ไขในเรื่องของ สภาพจิตใจของผู้เล่นบางคนนะครับผมที่มักจะ พลาดง่ายๆในเรื่องของการฟาวล์โดยไม่จำเป็น
ด้วยกัน